เอาล่ะกลับมาพบกับรายการคนเกรียนผีนะครับ ทุยไม่ใช่แล้ว ก็ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในเกม Silent Hill Downpour วู้ตบมือตบมือ ก็ต่อจาก part ที่แล้วหลังจากที่พวกเราขึ้นกระเช้าขึ้นมาแล้ว ก็ตอนนี้มาอยู่ที่ใดสักที่หนึ่ง ก็มาดูกันซิว่าเราจะเจอพลังงานอะไรหรือไม่ อุ๊ย อะไร โอ้ตกใจหมด อย่างที่บอกเกมนี้ผมเล่นจบแล้วนะ ไหนมาดูซิว่า อุ้ย แน่นอนเหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่เล่นเกมนี้แนะนำให้ปิดไฟเล่นนะครับ ยิ่งเล่นประมาณตอนกลางคืนได้ยิ่งดีเลย เพื่ออรรถรสในการเล่นเราขอแนะนำเปิดเข้าไป
Anybody in here?
มีใครอยู่ไหมอุ้ย
Hello?
เมื่อกี้ผมว่าเห็นทีวีเปิดเองหรือเปล่านะ มีปันตอกับกระทะ เราเลยใช้กระทะดีกว่า เราจะเป็นพ่อครัวแล้วชอเชฟ เราเป็นพ่อครัวผู้ทรงพลัง เราต้องปิดทีวีเพื่อช่วยบ้านเมืองประหยัดพลังงาน อ้าว ปิดดิ ปิด ปิด โอ้ช่างเหอะ อึบชึบมีอะไรเก็บไหมไม่มี ประตูบานนี่มีอะไรไหม โอ้ first aid kit thank you อุ้ย อะไรเนี่ย ใครมาน้ำข้างแตกแถวนี้ โอ้ เปิดน้ำ เอ๊ะ เมื่อกี้ผมว่า ผมเพิ่งบอกให้รักษาพลังงานไฟฟ้าไม่ใช่อ่ะ โอ้ ปิด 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 อ้าว ตัน มันจะมีช่องแคบไว้ทำไมเนี่ย อันนี้ กดลงใช้เมื่อเวลาอยู่ในที่มืด โอเค แสดงว่าเราคงใกล้อยู่ที่มืดกันแล้วแหละ โอ้ย อย่าหลอนกันมากนะ วินี่แหละ แหลม ขวานนี่ แล้วนี่อะไร แฉลง ผมว่าขวานน่าจะแหลมกว่านะ
Didn't take much to knock this down.
เฮ้ ยินดีต้อนรับสู่กับรายการดีเจพาขจร ใครว่าพาขจร อย่าเชื่อที่ผมแปลมากนะ ผมแปลมั่ว <laughs> ก็ถ้าเกิดเจอเหมือนเจอไอ้ไม้ที่กันนี้เราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาขวานหรือเอาแฉลงในการมาเปิดงัด แล้วก็มาเปิดตรงนี้ใช่ไหมซึ่งถ้าเป็นไอ้ไม้ปิดอย่างเงี้ย ถ้าเป็นภาคก่อนๆนี่คือไปไม่ได้แน่นอนนะ ยังดีนะที่ภาคหลังๆนี่เขาทำให้มันแบบดูง่ายขึ้น ระบบการเล่นที่แบบสะดวกใครๆก็เล่นได้
Here we go.
ได้กุญแจมา แล้วไงต่อคลัช ได้กุญแจมาแล้วไงต่อคลัช ไปเปิดห้องนั้นนั่นเอง ห้องที่ตอนแรกเราเปิดไม่ได้นะ นี่ สำหรับเกมนี้ถ้าใครแบบดู2คลิปแรกแล้วบอกเฮ้ยพี่มันไม่เห็นจะหลอนตรงไหนเลยใครก็เล่นได้เด็กแถวบ้านอายุ2ขวบผมยังเล่นกันอยู่เลยอ๋อก็ขอบอกก่อนเลยนะครับว่าไอเกมเนี่ยแรกๆมันก็ไม่หลอนหรอกมันจะไปหลอนช่วงหลังๆนะ ยิ่งหลังๆคือบงบอสอะไรนี่คือแบบหลอนประสาทแดกอะ ยิ่งมีแล้วศัตรูมันก็ไม่ได้มีแค่นี้นะแต่ละตัวก็เดี๋ยวจะมีโผล่มาขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะตอนนี้พวกเรายังไม่ได้อยู่ใน Silent Hill กันนะเรายังอยู่แค่ขอบขอบ Silent Hill ยังไม่ถึงเข้าตัวในตัวเมืองกัน ทางรถไฟ วิว Devil Pit มีน้ำตกสวยงาม ธรรมชาติล้อมรอบ น่ามาถ่ายรายการสัตว์โลกน่ารักจริงๆสูงใช้ได้
Pretty impressive, ain't it?
เมื่อก่อนฉันก็เคยมาที่นี่เป็นครั้งแรกเหมือนกัน
You might not guess by looking at it, but this place used to be filled with all kinds of visitors.
แต่มันนานมา มากแล้วแล้วก็ไม่ค่อยมี ฉันไม่ค่อยอยากจะพูดถึงมันเท่าไหร่
Moms and dads and little kids and...
มีหลายครอบครัวที่ชอบมาที่นี่มากับพ่อ แม่
Yeah, it was a really nice place.
I'm sorry.
มันเป็นที่ที่ดีอย่างหนึ่งขอโทษ นะ
You are?
คุณเป็นใคร
Name's JP, and that, sir, is the Devil's Pit.
ฉัน JP ฉันคือคนที่คุมดูแลที่นี่
490 meters straight down to the blackest soul of the earth.
เป็นคนที่คุมพื้นที่ทุก อย่างตั้งแต่กระเช้า
The deepest limestone sinkhole north of the...
Look, that's fascinating, but...
ผมไม่อยากฟังเรื่องนั้นแต่ว่านะ
Sorry.
ขอโทษจริงๆมีบางอย่าง
Someone, something tried to kill me back there. You haven't seen anyone strange wandering around here, have you?
ที่มันจะฆ่าผมอยู่ตรงนู้น ผมต้องหนีมาที่นี่
First time visitor, huh?
ฉันไม่รู้อะไรเรื่องอะไรนะ เอาทิ้งตังค์ทำไมเนี่ย ก็
Listen, if there's a quick way out of here, I'd really appreciate it
ผมรีบจริงๆช่วยบอกทางออกจาก ที่นี่ที
if you just tell me.
Way out? What good would that do?
ฟังนะ ไม่มีทางออกที่ไหนทั้งนั้นล่ะ
Sorry. We,
ขอโทษจริงๆฉันกำลังคิดอะไรที่มันไม่ค่อย
don't get too many visitors these days.
Right.
ดีเท่าไหร่ คิดเหรอ
Well, be seen.
โอ้ มันคงไม่งานสินะ
If you head through the cavern, there's a train. Can take you to Hillside. Boy, I tell you, all the kids, they just love that little train.
How about you show me?
ผมไม่เข้าใจที่คุณพูด
Sorry.
ขอโทษจริงๆฉันก็แค่พูดพร่ำอะไรไปเรื่อยน่ะ
Someplace I gotta be.
Thanks for the tip.
ขอบคุณแล้วกัน พูดพร่ำเหรอ พูดพร่ำเหรอ
Devil's Pit.
พูดพร่ำเหรอ มึงให้กูฟังพูดที่มึงพร่ำไม่กูฟังที่มึงพร่ำมาเหรอ ฟันไม่ได้
Told you. Just head on down to the caverns. You'll find that train.
โอ้ย
Thanks.
ขอบคุณ ตกลงเรามาฟังที่มันพร่ำเพลออะไรสักอย่าง ง่ายๆนะไอ้หานี่ทำเด็กตายแค่นี้แหละ อุ๊ย สปอยแล้วคงไม่สนุก <laughs> พูดเล่นนะครับ ผมยังไม่บอกนะว่าเขาทำอะไรมา ลงลิฟต์กันเลยพี่น้อง เฮ้ย โอ้ย ผมลืมของสำคัญ เอ้ย มันยังไม่ได้ใช่ตรงนั้นมั้ง ลืมแล้ว แต่ว่าที่นี่จะเป็นที่ชมวิวอย่างหนึ่ง ซึ่งมันจะมีกล้องให้เราดู ก็แนะนำให้ดูว่าจะเจอ แล้วจะเจออะไรดีๆครับ เฮ้ย ใครมานอนอยู่ตรงนี้เนี่ย ฮัลโหล นั่น แม่งแดกไปแล้ว ผมว่าผมค้นพบพลังงานบางอย่างตรงนู้นนะครับ เพราะงั้นเราจะเดินอ้อมกัน บ๊ายบาย โอ้ย แต่ก็ต้องไปอยู่ดีอะ เฮ้ย เอาไง เดี๋ยวจะควาย บวกกันตรงนี้เลยไหม นั่นเงี้ย บวกเลยไหม อ้าวเฮ้ย ฟันผิดที่ อ้าวเฮ้ย what the fuck ไป โอ้ แม่งเฮ้ย ดูจะควายเลยใช่ไหม จะควายกันใช่ไหม เฮ้ย กันตอนไหนวะลืม โอ้ ตาย ตายโหง เฮ้ย อย่าเข้าใกล้ ลืม โอ้ ไม่ทันแล้ว หรือจะควายคะ หรือจะควายคะ หรือจะ โอ้ สองคอมโบเลยเหรอ อย่างที่บอกนะครับ แนะนำให้ปิดไฟเลยนะ มันจะหลอนมากเลย ซ้ำเข้าไป เรียบร้อย ต้องมาซักเสื้อผ้าอีก เปาซิลเวอร์นาโนไหนวะ อ๋อ นี่ไง เรียบร้อย เสื้อสะอาด แม่ มันโผล่มาจากตรงเนี้ย เนี่ย แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย และนี่ก็คือหนึ่งในนักโทษที่มาพร้อมกับเรานะ ซึ่งต่อจากนี้ไปเราจะเจอทีละศพทีละศพไปเรื่อยๆ ซึ่งแต่ละศพนี่ก็จะตายไม่เหมือนกันด้วยนะ เป็นอีกหนึ่งเกม อีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจ แล้วก็ตรงนี้ที่บอกแนะนำให้มาดู นี่
I don't have any change.
ใช้มันนี่ ตรงนี้ หยอดเข้าไป แล้วเราจะเจออะไรดีๆ
Must be going crazy.
มันดีเหรอวะเนี่ย อะไรกันเมื่อกี้ ซึ่งไอเนี่ยเราเจออีกทีหนึ่งตอนท้ายเกมเลย เป็นคุณลุงที่นั่งวินแชร์ เหมือนเขาจะเป็นนักกีฬาแข่งทีมชาติหรือเปล่า แบบจะไปชิงรางวัลทีมชาติอะไรเงี้ย มา ก็ไม่มีอะไรมากให้ดูแค่นี้แหละครับ ก็ไม่รู้จะเสียตังค์ดูทำไม <laughs> ไปกันต่อเลย โอ้โอ้ลาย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 อย่านะ ให้เดินผ่านก่อนแล้วค่อยตกนะ นั่น แม่งเอ้ยสะพานโคตรน่าปลอดภัยโคตรน่าข้ามกันเลย คุณคิดว่าผมจะข้ามของอย่างนี้เหรอ คุณคิดเหรอ ระดับผม ยังไงก็ต้องข้ามแล้ว มันเป็นเกมเนาะ นั่นไง นั่นไง ดูแล้ว ดูเข้าไปดู นั่นไงล่วง นั่น เรียบร้อย ปีน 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 อ๋อ ต้องกด อ้าว อย่าใจเย็น ใจเย็น เมอร์ฟี่ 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 ใจเย็น อ้าว นั่นนั่น เมอร์ฟี่ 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 โอ้ย เมอร์ฟี่ เอ้ย เมอร์ฟี่ถึงกับร้อง อ้าว นั่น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  ปีนสิครับ โอ้ ขึ้นมาแล้ว นั่น มัน drop ของเราไปหมดเลย เยี่ยม ขอบคุณมาก
Gotta be another way down.
ต้องหาเส้นทางอื่นไปทางนั้น ไปทางนี้ไม่ได้นะครับ โอ้ my god เนี่ยแหละครับ เกม Silent Hill แม่งชอบจากทางสั้นแม่งชอบทำให้ยาว แม่งเออ ปาที่ประตูวันนี้ อ้าว เปิดสิครับ อ๋อ ลืมต้องหมุน หมุน เรียบร้อย มาโผล่ที่ไหนสักที่หนึ่ง ได้จอบมาหนึ่งอย่าง มาใช้อย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน แล้วต้องไปทางไหน ไปทางนี้ เยี่ยม นั่นเริ่มมืดแล้ว โอ้ ขนลุกจริงๆ เปิดตรงนี้มา มีอะไรไหมมีอะไรจะควายกันไหมนั่นโอ้ตกใจไม่ใช่ประตูปิด แม่งกว้างนี้ยังมีเดี๋ยวได้มีเรื่องกันชัวร์ ซักซ้อมหน่อย กดเปลี่ยนดาบฟาร์มูลา โอ้มัวแล้วไม่ใช่แล้ว แล้วก็ถึงปริศนาอีกอย่างหนึ่งของเกมนี้นะ นั่นก็คือต้องหมุนการที่เราต้องเปลี่ยนทิศทางของน้ำมันก็ไม่ยากนะจริงๆอ่ะ ก็แค่หมุนไอ้นี่ให้มาให้น้ำมันกรองมาเรื่อยๆแค่นั้น แต่เดี๋ยวมันจะมีลูกเล่นอะไรนิดหน่อย ให้คนที่ชอบปริศนาอะไรแนวนี้ได้คิดกันสักนิดนึง มานี่
A pump must have drained the cave.
แล้วไงต่อวะ ลืม อ๋อน้ำก็จะไหลมาตรงนี้ แล้วพอน้ำตรงนี้ไหลมาปุ๊บ จากตอนแรกตรงนี้ปกติน้ำมันจะท่วมอยู่น้ำก็จะถูกระบายออกไป สอดแทรกเข้ามา นี่น้ำจ้ะ นั่นไงผมค้นพบพลังงานบางอย่างกำลังจมน้ำเนี่ย ผมว่าเดี๋ยวมันได้ไขว้กับผมแน่ๆเลยตัวเนี้ย ไขว้ไหมเพ่ลุกมาเลยเพ่ถ้าจะไขว้อะลุกมาเลย ลุกมาเลยบอกแล้วถ้าจะไขว้ก็ลุกมา บล็อก โอ้ เอาพี่เปิดละพี่ หนีไม่พ้นหรอกพี่ เรียบร้อย สุดยอดเจม เยี่ยม แล้วจะมีเป็น first aid kit ไว้ซักเสื้อ แล้วก็ bullet กระสุนโอ้ เอ้ยผมมีปืนอยู่ปะนาน ท่านผู้ชมดูครับ ปืนที่อุตส่าห์ขายรหัสเก็บมาแม่งก็ยัง drop ผมอะ แล้วไอตาตำรวจหาเหวเนี่ยไม่รู้จะมีทำไมแม่งไม่ drop โอ้โห แม่งยังเลือกของ drop อีกอะ สุดยอดจริงๆเกมนี้เยี่ยมตบมือตบมือ คราวเนี่ยบงบอสมามันต้องเอาเสียมฟาดกันหนุกเลยทีเดียวงานนี้โอ้ หลังจากที่น้ำข้างในรถปุ๊บ เราต้องมาหมุนวาล์วน้ำนี้ มันก็จะไหลมาตรงนี้แทน นี่และลิฟต์ก็จะทำงาน นี่ไงเปิดแล้ว ลงอย่าง นานกำลังจะพูดเลยลงอย่างสวัสดิภาพ นาน ตีตีไก่ขาดไปเรื่อย นานนานนาน นานว่าแล้วล่วง No What the fuck เกิดอะไรขึ้นนี้ นาน เออ เออ คานเยี่ยงหมาอีกคนแล้ว เออ อยู่ที่ไหนกันแล้วนี้ โอ้ยตกใจ นั่น ออกไปจากฉันนะ ออกไป โอ้สามเลยเหรอ สามแล้วเหรอเราอะ โอ้ คนละดอกแลกกัน โอ้ไม่สวยนะไม่งามนะนอนถ่างขาอย่างนี้ได้ไงมันไม่งาม แล้วเราก็มาเขียนไอ้นี่กัน บึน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  โอ้ย โอ้ตกใจครับขอโทษ แล้วเราก็จะรู้ว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นที่นี่ เนื่องจากเราอ่านกระดาษแผ่นนี้ Train accident at Devil Pit caused death by children ก็ถ้าแปลตามตรงแปลแบบคนโง่แปลนั่นก็คือเกิดเหตุรถไฟ พลิกคว่ำหรืออะไรประมาณนี้รถไฟ Devil Pit พลิกคว่ำแล้วก็ผลปรากฏว่ามีเด็กตาย8คนครับ ก็ ผมจะขอเล่าให้ฟังนะผมเคยอ่านมารอบนึงแล้วก็ส่วนคนที่คุมรถไฟนั่นก็คือไอ้คนที่เราเจอตอนที่มันโยนเหรียญลงหน้าผานั่นแหละไอ้นั่นคือคนคุมรถไฟ แต่ว่าเหมือนจะเกิดเหตุผิดพลาดบางอย่างทำให้รถไฟเกิดความแต่ไอ้นั่นก็พยายามมาปฏิเสธแล้วว่าเหตุที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นฝีไม่ได้เกิดความผิดปกติทางระบบหรืออะไรมันเกิดที่ตัวอะไรบางอย่าง ซึ่งตัวอะไรบางอย่างนั้นทางสำนักพิมพ์ก็ยังไม่ทราบว่ามันคือตัวอะไร แต่ที่แน่ๆคือมันอยู่ในนี้แหละครับ แล้วเราก็คงได้เจอมันอีกไม่นาน ไว้ซักเสื้อ โอ้โอ้เลย อันนี้คือ อ๋อหุ่นรองเสื้อแบบอันนี้คนเขาปกติใส่ชุดอย่างนี้นะคนทำงานที่นี่ใส่ชุดอย่างนี้ อุ้ย What the fuck ถึงกับร้องฟากกันเลยทีเดียว วิธีจัดการตัวนี้แนะนำอย่าอยู่นิ่งนะ อย่าอยู่นิ่งๆ เคลื่อนไหวไว้ เนื่องจากถ้าเราอยู่นิ่งๆแม่งจะโดดลงมาขี่คอเรา โอ้ ขอโทษครับ ต่อให้เราไม่อยู่นิ่งเราก็โดนอยู่ดีอะ ป้องกันอ้าวไม่โจมตีหรอ ป้องกันนานเหลือแต่ไม้แล้วครับท่าน จอบหลุดไปแล้ว มา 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 เอาเอ้ยแหม่พลาดขอโทษ อึบจ็อกกิ้งจ็อกกิ้งอยู่ไหนวะ อยู่ไหน มานี่ คมแฝกคมแฝกคู่คนไทยมานานโอ้ What the fuck โอ้ย เฮ้ยผมใช้ First Aid Kit ได้ป่าวเนี่ย เฮ้ยกดผิด กด First Aid Kit โอ้ยกดผิดเกือบตาย อยู่ไหนแล้ววะ มันอยู่ไหนวะอุ้ย สัตว์เอ้ยตกใจ ปิดไฟเล่นแล้วหลอนเลย แม่งเอ้ย เงยหน้าดูดีกว่า ไปนู่นนะครับ ถ้าผมมีปืนนะไอหาเนี่ยไม่ขนามือผมหรอก ถ้ามีปืนนะนี่ถ้ามีปืนถ้ามีปืนถ้ามีปืน รอดไปได้นะ นั่นไม้ก็จะพังแล้ว อยู่ไหนวะเจ๋งนั่นอยู่ข้างบน ผมจะเรียกตัวนี้ว่าอะไรดีวะเนี่ย ผมเล่นจบครั้งหนึ่งก็ไม่ได้ตั้งชื่อให้มันเหมือนกัน เฮ้อไอ้ขาว มันไม่มีตาด้วย ฟาดได้ทีหนึ่ง จะเรียกนายว่าอะไรดีเพื่อนโอ้ เราจะเรียกนายว่าอะไรดี จะเรียกว่าอะไรดีเพื่อน เรียกว่าอะไร เรียกว่าอะไร หน้าตาเหมือนปลาซักเกอร์ป่ะครับ ผมดูเหมือนปลาซักเกอร์เรียกว่าไอ้ซักเกอร์แล้วกัน ซึ่งต่อจากนี้เราเจอซักเกอร์เป็นฝูงไงฮะ ว้ายพูดไปแล้วคงไม่สนุก <laughs> พูดเลยครับ ก็จะมีให้เรามาเปลี่ยนอาวุธตรงนี้อีกทีหนึ่ง เนี่ยเนื่องจากตรงเนี้ย ถ้าใครเอาจอบมาแล้วจอบเกิดพังขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วไม่รู้ว่าต้อง ผ่าตรงนี้ไปยังไงนะก็มันจะมีอาวุธให้เราน่าจะอยู่ชั้นบน น่าจะมีจอบวางให้เราอยู่ชั้นบนแถวเนี้ย นี่ไง โอ้เสื้อผ้าเลอะหมดแล้ว ซักหน่อย อืม อืม อือ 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 ปีน มาทางนี้ใช่ไหมหนอ อุ้ย โอ้ตกใจ น่าเจอลิฟต์อีกหนึ่งลิฟต์ กดขึ้นสิครัช อย่ารอช้าครัช สูงชิบหายเลย moonwalk รอแล้ว หมุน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  หมุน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  แล้วตรงนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจสำหรับของเกมนี้นะ เราจะมาเจอไอ้นี่อีกครั้งหนึ่งโดยภาพแบบนี้
Sater!
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
Oh, it's just you.
โอ้ นายอีกแล้วเหรอ
What are you doing, JP?
ฉันทำอะไรของนายอ่ะ
You know,
อ๋อนายคง รู้เรื่องนั้นแล้วสินะ
enjoying the view. You know, they say if you were to put the Empire State Building in here,
เหตุการณ์มัน เกิดขึ้นโดยที่ฉันไม่ผิดอะไรเลย แต่ทุกคนต่างประณามในตัวฉันว่าฉันเป็นคนผิด
wouldn't even reach halfway to the top of this place.
Seems like a dangerous place to be sightseeing.
เหตุการณ์ที่เกิด ขึ้นบนรถไฟนะสินะ
You know, none of those things they said about me are true.
ใช่มันมีตัวอะไรบางอย่างแต่ฉัน ไม่รู้มันคืออะไร
The papers and stuff, people around town,
มันคือเหตุผลที่ทำให้ฉันตกอย่างสภาพแบบนี้
my lawyers, they said it was just circumstantial evidence and whatnot. That's what I kept telling them.
นายไม่ผิดหรอก ฉันไม่ผิดเหรอแต่คนก็ยังมองฉันว่าผิดอยู่ดี
Yeah, I read all about it.
Those newspaper men are goddamn fucking liars.
แต่ละคนต่างประนี ประนามฉันไปต่างๆนานา
Relax, man. We're just talking here.
ฉันนี่ไงที่รู้ว่านายไม่ผิด
What happened? That was an accident. I didn't mean to hurt nobody. I didn't murder nobody. Murder's a mortal sin. You go to hell for murder.
คนอย่างฉันไม่สมควรได้อยู่บนโลกนี้ต่อ ไป
Ain't that right, Murphy?
ใช่ใจไหม เมอร์ฟี่
Surely your mama taught you about what's right and what's wrong.
Well, those kids had parents that might disagree with you.
แต่ ว่าฉันว่าเราต้องหาทางออกโลกนี้ร่วมกันนะ
The paper mentioned negligence, and
It was an accident.
you were completely hammered.
นายไม่เข้าใจฉันเข้าใจ
There were witnesses.
And how about you, Murphy?
แล้วนายคิดทำไงเมอร์ ฟี่
Someone know all your dirty little secrets?
I never hurt anybody that didn't deserve it.
ฉันเองยังไม่รู้เหมือนกัน
And I sure as hell never hurt any kids.
ที่แน่ฉันต้องหา ทางออก จากที่นี่ให้ได้
I wouldn't be able to live with myself.
<laughs> You call this living?
พูดได้ตลกดีนี่
Can you imagine what that's like, Murphy? Living all your life inside someone else's lie?
ฉันเพิ่งเคยเจอคนแบบนั้นอย่างเมอร์ ฟี่
Can you?
Listen to us talk.
ก็อย่าเชื่อที่ผมแปลนะผมแปลมั่วหมด
As if anybody out there gives a damn.
เลย
When we're the ones who decide if we can live with what we've done.
หาเอ้ยพูดกันยาวชิบหาย แล้วตรงนี้เราจะสามารถเลือกได้นะว่าคอนโซลคือช่วยเขา ส่วน ชั้นมั้งไม่รู้นะอ่านถูกหรือผิดทันฮิมก็คือช่างหัวแม่งซึ่งผมเล่นจบมาครั้งหนึ่งแล้วครั้งนั้นผมเลือกช่วยเขาไปซึ่งครั้งนี้ผมจะ ไม่ช่วยแม่งหรอกตายซะอีสัตว์
Yeah,
ใช่
that's right.
นายพูดอีกทีนายนั่นแหละ คนที่คนผิด
Take the easy way out.
นายคือคนที่ทำให้เด็กพวกนั้นต้อง
<laughs> That's what cowards do, right?
ตาย นายไม่สมควรที่อยู่บนโลกใบนี้อีกต่อไปแล้ว
Nothing easy about being a coward, Murphy.
เข้าใจงั้นได้กันดีแล้วเมอร์ฟี่
You ought to know that.
นายจะได้รู้ว่าคนอย่างฉันไม่สมควรที่อยู่บนโลกใบนี้
Enjoy your stay.
นานแม่งโดดเลย สะใจ มา เรียบร้อยจบ
World's better off without 'em.
ไปอีกหนึ่งศพ ก็ถ้าใครเลือกจะช่วยนะก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าไอ้นี่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ใช่ภัยศัตรูอะไรของเราหรอกแต่ว่าต่อให้คุณเลือกช่วยหรือไม่ช่วยสุดท้ายมันก็โดดอยู่ดี ว้ายพูดไปแล้วคงไม่สนุก <laughs> พูดเลยนะครับ Saving เรียบร้อย ก็จะขอตัด part จบเพียงแต่เท่านี้นะ แล้วก็มาดูกันต่อว่าใน part หน้าเมอร์ฟี่เราจะออกจากน่าจะเป็นเหมืองหินนะที่เนี่ยจะออกจากเหมืองหินนี้ได้หรือเปล่าแล้วจะในอนาคตเมอร์ฟี่เราจะเจอกับอะไรอีกมากมายนะไม่ถ้วน ก็รายการคนเกมผีขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ปุ่มปิดอยู่ไหนวะ ปุ่มนี้ปะวะ